สวัสดี FC พี่น้องชาวยูทูบทุกท่านนะครับ คลิปนี้พามาดูรถเกี่ยวน้องสายัญอีกคลิปหนึ่งครับ คลิปนี้ดันแต่ข้าวล้มอย่างเดียวครับ มาดูว่าดันข้าวล้มนี่ จะคล่องตัวไหมนะครับ เดี๋ยวไปชมคลิปนี้ครับ รถคันนี้มีระบบคลายคอครับ ปั๊มกวนาถีบดีมากครับ ไม่แน่นะครับปั๊มกาวนานี้อาจจะ เป็นปั๊มของช่างช้างครับ เนี่ย เห็นไหม คล้ายๆกับศักดิ์สุพรรณเลยครับ เอามาให้ชมสมรรถนะการทำงานของรถน้องสายัญหน่อยครับ เจอข้าวล้มนี่จะวิ่งยากหน่อยครับ ต้องบรรจงในการเกี่ยวครับผมข้าวล้มเนี่ย แต่ถ้าเป็นข้าวตั้งนี่วิ่งสบายครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันก็อาจจะมากกว่าข้าวตั้งครับผม ข้าวล้มเนี่ย แต่คอนเซ็ปต์ของรถเกี่ยวเนี่ยเขาบอกว่า ข้าวล้มไม่กลัวกลัวข้าวกล่องนะ <laughs> นี่ครับ แหมสวยๆเลยครับผม
ครับได้อะไรครับนี่
โอ้คุณพ่อได้อะไรเนี่ย
ได้ปลาได้ปลาครับ
ปลาเผา โอ้มึงกินนับ
ไอ้เจ้านี้น่ะมานี่ไม่ต้องอดหรอก
ชิโร่เมลท้องแบบ ไม่อดแน่นอน
มีปลาด้วย
นกกระบี
ไป
เออ
มีทั้งปลา
มีเกลือ
มีทั้ง
เกลือยัน
ดีกรี
ไอ้ที่พบไปเอาเงียบเลย
เนี่ย ร้อนๆเนี่ยจิ้มเกลือสินุ้ยสุดยอด
นั่นแหละ
เออนั่นเนาะ
มากเลยนะ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ลองเอาไปย่างที่บ้านว่ะไม่อร่อยไม่อร่อยเท่านี้นะ
ไม่อร่อยหรอก
แปลกเหมือนกันนะ
วันนี้กี่ไร่วันนี้
อันนี้18 ไร่ไหม
8 ไร่ อ๋อ
เจ๋วเลย
โอ้ยเอ้ย
เนี่ย พรุ่งนี้
เออเนี่ย
จะสัมผัส
บรรยากาศหนาวๆหน่อยแล้วก็ได้ปลามาย่างเนาะ
รสชาติกลิ่นนี้ ใช่ ลองจับแล้วไปเอาไปย่างที่บ้านสิไม่อร่อยอย่างนี้นะ
ไม่อร่อยหรอก
ไม่อร่อย
อยู่เนี่ยจิ้มเกลือก็อร่อย
อ๋อนี่โอ้สดๆเลยนี่
สดเลยครับ
เนี่ย
ปลานี่หากินยากครับทางทุกวันนี้
ดูดิ อุ้ยไปแล้วไปแล้วไป
โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แสดงว่ามันอยากไปเข้า
<laughs>
แม่ปลา
ปลา
ช่วงนี้ก็หน้าหนาวปลามันก็ขึ้นเนาะ
นั่นแหละมันจะไปหาที่ อยู่ใหม่
อ๋อนี่ครับ
ได้เกลือเนาะไม่งั้นก็น้ำพริก
ได้ เกลือใช่ใช่น้ำพริกผงหน่อย
พริกผงอ่ะ โอ้แบบนี้นี่กินข้าวอร่อยมากนะ
แจ๋วแจ๋ว
ผมยังไอ้นั่นข้าวยังไม่เสร็จเลยตากข้าวยังไม่เสร็จเลย
อ๋อตากตรงไหนครับพ่อ
เออ
โน่นตรงที่ผมนั่นแหละ
อ๋อ ตรงทาง
เดี๋ยวมาดูรถเกี่ยวน้องยันหน่อยครับ
ก็มาดูเช็คดูลูกว่าเขา
จะไปชมกันต่อครับ ฝั่งนี้รถเกี่ยวน้องยันได้เข้ายืนครับผม เกี่ยวไปด้วยเช็คไปด้วยครับผม เดี๋ยวก็ลงตัวครับ ช่วงนี้นะครับ ข้าวสุกเต็มที่ครับผม รถเกี่ยวไม่มีว่างครับ มีหลายเจ้าโทรมาติดต่องานไปเกี่ยว รถเราก็ไปไม่ได้ครับเพราะว่าติดงานแล้วนะครับ ไม่มีรถเกี่ยวไหนว่างให้เลยครับ รถน้องสายันก็ติดงานครับยาว เริ่มมองเห็นข้าวแล้วครับผม น่าจะประมาณอีก หนึ่งรอบครับน่าจะเต็มอุ้ม สำหรับคลิปนี้ครับผมขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันที่ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ก็ด้วยครับผม รถเกี่ยวน้องยันก็ทำงานยาวๆเลยครับผม เดี๋ยวเราจะไป ถ่ายคลิปไหนอย่างไรครับติดตามที่ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยด้วยครับผม ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมขอบคุณมากครับ